ณรงค์พลmotor ดัดโช้คแผงคอ ซ่อมมอไซค์จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ วันนี้มีโช้คแผงคอของ scoopy-i นะครับ กับ Wave หนึ่งสองห้า ล้อแม็กนะครับ กระบอกโช้คสีดำเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับว่าทั้งสองคันนี้ จะยากหรือจะง่ายยังไงครับผม ผมมาเริ่มจากตัวกระบอกสีขาวนะครับ คือ scoopy-i ก่อนครับ มาแบบนี้ก็ เริ่มดัดหยาบก่อนครับ ดัด ให้ มันดู ไม่รู้ด้วยสายตาว่ามันคดไปทางไหนก่อนครับ ดัด ดัดหยาบครับ ดัดให้เป็นเข้าตากรรมการก่อนเนาะ ค่อยๆดัดค่อยๆดัดค่อยๆนวดไปครับ ดัด แกน ดัดผมดัดโช้คแผงคอเนี่ยมันจะมีโช้คกับแผงคอสองส่วนนะครับ ผมจะดัดโช้คก่อน ในส่วนของโช้คก็จะมีอยู่สาม สาม สามส่วนที่ต้องดัดนะครับ คือแนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบแล้วก็ฉาก เนี่ยครับวิธีการวัดแนวแกนโช้คแผงคอวัดแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ใช้แป๊บวัดครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบแล้วก็ฉากนะครับสามอย่างครับ เนี่ยครับวัดแนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบวัดบนแท่นสีดำนะครับเนี่ยครับ แนวแกนโช้คแผงคอวัดแบบนี้ครับเพื่อให้ ด้านหลังของบังโคลนหน้าไม่ติดเครื่องยนต์หรือติดตัวถังมากเกินไป แนวแกนโช้คแผงคอนะครับส่วนระนาบคือให้ล้อหน้ากับบังโคลนหน้าได้กลางกันเป๊ะเลย ไม่ใช่ล้อหน้าไปทางบังโคลนหน้าไปทางนะครับ แล้วส่วนที่สามคือฉากฉากเนี่ยผมจะ ดัดเพื่อไม่ให้รถกินซ้ายหรือกินขวานะครับดัดหยาบต้องใช้เวลานิดนึงครับดัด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 เลย เพื่อให้มันอัดอัดอัดไปเพื่อให้มัน เข้าตากรรมการครับให้ดูไม่รู้เลย ว่ามันเอียงมาทางไหนเดี๋ยวเราค่อย ใช้เครื่องมือวัดครับ อันนี้เช็คฉากนะครับฉากกับเวอร์เนียร์มันตัวเดียวกันนะครับเวอร์เนียร์เป็นตัว recheck ของฉากอีก ครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ เป็นการ recheck ฉากนะครับ แต่ก็ต้องวัดฉากเหมือนกันนะครับ ฉากกับเวอร์เนียร์มันคือที่เดียวกันนะครับ ฉาก ระนาบแนวแกนโช้คแผงคอนะครับฉากยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ฉากครับ ฉากนี่เป็นอิสระนะครับดัดได้เลยครับไม่เกี่ยวข้องกับใคร แต่แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบเนี่ยมันทำงานร่วมกันนะครับไม่ใช่ center ร่วมกัน ดัดไปก็เช็คไปนะครับ เราถ้าเราไม่วัดเราจะไม่รู้เลยครับเราจะดัดฝั่งไหนดัดข้างซ้ายหรือดัดข้างขวา ข้างขวามันคดหรือข้างซ้ายมันคด เราต้องหาฉากให้ได้ฝั่งหนึ่งก่อนนะครับให้เป็นจุดอ้างอิงไว้ครับ น็อตขันหน่อยครับเดี๋ยวเผื่อมันมันหลวมเนี่ยครับขันน็อตหน่อยมันหลวมมันจะหนีนะครับถ้าหลวมแล้วน็อตมันจะหนีได้เดี๋ยวลองดูใหม่สิว่าเป็นไงวัดฉากใหม่ดูครับพอเราขันน็อตแล้วเนาะขันน็อตปุ๊บไอ้ฉากก็เปลี่ยนละแล้วหน้าก็เปลี่ยนละฉากขันทิ้งก็แล้วหน้าเปลี่ยนทิ้งฉากเปลี่ยนทิ้งนะครับเนี่ยครับลองเช็คแนวแกนโช้คแผงคอใหม่ครับไม่ได้เอากลับหน้าครับถ้ามันเกินก็กลับหน้านะครับมันเกินเกินนิดเดียวครับมันขาดก็ขาดนิดเดียวเพราะว่าเราวัดอยู่ตลอดเวลาเช็คอยู่ตลอดเวลานะครับมันไม่ได้ไปไหนไกลแล้วครับงานก็มีสามอย่างนะครับขาดเกินแล้วพอดีครับไม่ขาดก็เกินไม่เกินก็พอดีครับมีแค่เนี้ยเราก็เนี่ยครับค่อยไล่เช็คไปครับวัดไปดัดไปดัดไปวัดไปนะครับแนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบนะครับที่จะสัมพันธ์กันจริงกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับแนวเนี้ยครับที่วัดอยู่เนี่ยครับถึงจะดัดระนาบก็ต้องเช็คแนวแกนแผงคอด้วยครับดัดแกนแผงคอต้องเช็คระนาบด้วยนะครับนั่นตัวใดตัวหนึ่งมันมันเสียก็เสียทั้งสองตัวเลยครับช่วงนี้เช็คนานเลยครับระนาบจะเช็คบนบนแท่นอีกทีครับถ้าพอดีแล้วก็เอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวเอาอ้าวเอาอันใหม่ขึ้นมาก่อนครับเอาอัน wave ร้อยยี่สิบห้าขึ้นมาครับเช็คดูซิว่ามันประมาณไหนแล้วเราก็เริ่มดัดจากฉากก่อนครับสำหรับ wave หนึ่งสองห้าครับผมดัดโช้คก่อนนะครับโช้คมีสาม สาม สาม สามอย่างเหมือนเดิมนะครับมีฉากแนวแกนโช้คแหว่งคอแล้วก็ระนาบนะครับฉากได้ไปแล้วนะครับอันนี้ระนาบกับแนวแกนโช้คแหว่งคอนะครับ ดัดระนาบก็สะเทือนถึงแกนโช้คแผงคอดัดแผงคอก็จะสะเทือนถึงระนาบนะครับ ต้องคอยเช็คไว้นะครับสองจุดนี้ อย่าให้มันไปไกลครับไปไกลแล้วมันก็แกะไม่ไหว ช่างดัดก็ดัดไม่ได้ครับถ้าเกิดไปไกลมาก เร่งน็อตนิดนึงครับ ถ้าไม่เร่งเดี๋ยวบางทีมันมันหมุนตามครับ ระนาบไม่ได้ครับ อย่าลืมนะครับ ดัดระนาบอย่าลืมแนวแกนโช้คแผงคอนะครับ ดัดแนวแกนโช้คแผงคอก็อย่าลืมระนาบนะครับ ยังไม่ได้ก็อีกหน่อย ยังไม่ได้ก็อีกหน่อยนึง ค่อยๆไล่ไปค่อยๆนวดไป ตัวนี้ดัด ทั้งแนวแกนโช้คแผงคอทั้งระนาบนะครับ มันมาคู่กันนะสองสองแพ็กเกจเนี้ย อันหนึ่งอันใดหนึ่งได้ อันใดหนึ่งเสียก็เสียทั้งสองอันครับ อันใดหนึ่งได้ก็ได้ทั้งสองอัน ดัดแล้วก็ลองเช็คดูครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้ามันโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปดัด แกนแผงคอกันต่อเลย ครับ ลองรีเช็คดูสักรอบหนึ่งสิเป็นไงบ้าง คันนี้ครับเช็คไปเช็คมาแกนแผงคอคดครับ เดี๋ยวเรายกขึ้นแท่นดัดเรายกแท่นดัดแกนแผงคอขึ้นแล้วเดี๋ยวเราดัดเลยครับ อย่าให้ผิดฝั่งนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งซ้ายต้องต้องต้องวัดแล้วต้องจำให้ได้นะครับ ผมยังทีผิดพลาดเป็นประจำ ดัดแล้วจำไม่ไอ้วัดแล้วจำไม่ได้ไม่รู้ฝั่งไหนเป็นฝั่งไหน ฝั่งที่มันไม่คดไปดัดไปอีกก็เลยคดหนักเลยนี้ น้ำหนักมือเราจะปรับไปเองครับตามตามผลงานถ้างานมัน มันมากไปมันก็จะเบามือเองน้อยไปมันจะมันจะเพิ่มแรงอัตโนมัติ อ้าวเรียบร้อยไปแล้วครับ รีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดไปแล้วนะครับเรียบร้อยไปแล้วครับ เหลือ wave ร้อยยี่สิบห้าครับ แกนแบบคอเบี้ยวเหมือนกันเลยครับ ดัดไปครับดัดไปวัดไปครับ เดี๋ยวลองดูซิว่าได้ไหม ไม่ได้เพิ่มรอบครับอีกรอบ ถ้ามันได้แล้วเราก็ recheck ครั้งสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ การดัดโช้ค-แผงคอ Wave หนึ่งสองห้า กับ scoopy-i ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ